ทุกคนรู้ไหมว่าราชบุรีมีน้ำตกด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ราชบุรีมีลอนดอนนะลอนดอนเดอร์ลอนดอนจ้ะทุกคนนี่จ้ะ คาเฟ่แล้วก็ เดอร์ลอนดอนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาไปออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะฮะอีกรอบหนึ่งทุกคนจ้ะเราชอบบรรยากาศถนนแม้นลำลึกมากๆเลยทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศถนนแม้นรำลึกไม่ไกลจากรถไฟใครจะขับรถมาจากกรุงเทพนะฮะมาทางไหนตอนไหนอะธนบุรีปากท่อโพธารามบ้านโป่งก็ตามเราก็จะเจอบรรยากาศแบบว่านี่เราฉันชอบมากเลยต้นเนี้ยเป็นต้นกระจงด่างที่คนหายากที่สุดในโลกเลยทุกคนจ๋านี่ฮะ นะฮะลูกค้าจะเข้าตลอดเรื่อยๆนะฮะ เดอร์คาเฟ่มาเดอร์คาเฟ่แต่จะเป็นเดอร์ลอนดอนนะฮะทุกคนเป็นแนวเอ่อร้านอาหารหรูหราหมาเห่าแต่ว่าบรรยากาศกันเองมากเมนูปังเป็นแนวแบบเอ่อแบบไทยๆมีความเป็นสเต็กมีความเป็นอีสานบ้านเฮานี่ฮะ เป็นร้านอาหารไทยอีสานนะฮะทุกคนเดอร์ลอนดอนทุกคนจ้ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนูด้วยเหรอตอนนี้อ่าเป็นเซตด้วยนะเป็นเซตทุกคนนี่ฮะ ถนนแม้นลำลึกไปตลอดทั้งทางเนี่ยไปวัด ดอนอะไรทุกคนจำได้ยัง ไม่ใช่ดอนมะตูมนะฮะดอนอะไรจ๊ะ จำได้ยังจากคลิปที่แล้วนึกออกหรือยังนี่ฮะ หอนาฬิการาชบุรีแล้วก็นี่คือโรงพยาบาลราชบุรีฮะตึกใหญ่ๆตรงกลางนี้เลย เมืองใหญ่มากถ้าเกิดเรามองแบบนี้นึกว่าเฉพาะมีตรงนี้นะเราไปเส้นนี้ฮะก็จะไปสุดลูกหูลูกตาเมืองใหญ่จริงๆทุกคนแล้วก็จะไปแม่น้ำแม่กลองก็เดินไปจากรถไฟได้ไม่ไกลนะฮะสะพานจุฬาลงกรณ์สะพานธนรัตน์คู่ขนานกันเป็นสะพานเก่าแก่สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้ามาลอนดอนทั้งทีก็ต้องแวะเที่ยวแวะของดีๆชิมของดีๆกินของดีๆนะฮะอุดหนุนนะฮะทุกคนนี่เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มทุกคนจ๋า เขาบอกว่าหยุดทุกวันอังคารนี่ใช่ไหมนี่มีขนมปังด้วยนะฮะทุกคน อร่อยมากทุกคนจ๋าอร่อยอร่อยมากเราไม่กล้าอยู่ในนั้นนะฮะพูดเสียงดังไม่ได้เกรงใจน้องๆเขาทุกคนจ๋า เกรงใจทีมงานพนักงานน่ารักมากกันเองมาก นะฮะบรรยากาศเป็นมิตรมากเนี่ยฮะเขาเรียกว่าเสน่ห์ของร้านจะอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนเหมือนเรามาอยู่บ้านนี่ฮะห้องน้ำจะอยู่ด้านข้างนี้ทุกคน นี่ฮะ นี่เห็นไหม เออเราไม่ได้ไปถ่ายมุมนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายด้านในมัวแต่ถ่ายที่โต๊ะ นี่จ้าทุกคนเดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นเนาะ มุมสบายสบายนี่ฮะ นะ นี่ฮะ แต่นี้จะเป็นความเป็นคาเฟ่ด้วยนะฮะทุกคนฝั่งฝั่งด้านนี้ฮะจะมีสองโซนนะฮะ อันนี้เป็นชาเขียวมะลินะฮะทุกคน จะบอกว่าใครที่ไม่เคยกินเมี่ยงทับทิมปลาทับทิมทอดนะฮะทุกคนก็ต้องลองฮะเพราะน้ำจิ้มเขารสเด็ดมากแล้วก็มีความกรอบนุ่มนะฮะเป็นแบบทอดทุกคนส่วนเครื่องเคียงก็จะมีถั่วขิง กระเทียมหอมแดงมะนาวพริกทุกคนแล้วก็ผักนะฮะสมุนไพรทั้งนั้นเลยมีประโยชน์กินแล้วไม่อ้วนค่ะทุกคน นะฮะรสชาติรสมากน้ำจิ้มเนี่ย ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยทุกคนจ๋านะฮะจะมีความกลมกล่อมนะฮะไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดมากเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะแซ่บกำลังดีค่ะ ฉะนั้นแล้วแต่คนชอบนะฮะถ้าเกิดบางคนชอบมะนาวบีบมะนาวจากตรงนี้ได้ไหมฮะเออบางคนชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็แล้วแต่เพราะรสนิยมคนจะไม่เหมือนกันแต่นี่เขาเป็นอร่อยแบบมาตรฐานโลกระดับเดอร์ลอนดอนนะจ๊ะทุกคน นะฮะอร่อยมากฉันขอบอก อันนี้ยำปลากรอบเขาหอมกรอบมากแล้วก็ความเข้มข้นของรสชาตินะเขาแบบสดมากทุกคนมีมะนาวเพิ่มมาให้ด้วยนะ อร่อยมากตำข้าวโพดตำวุ้นเส้นนี่ขนาดแบบฉันนั่งมาเป็นชั่วโมงแล้วนะยังอร่อยเลยทุกคนมัวแต่ถ่ายไปพูดไปใช่ไหมฮะไหนจะไลฟ์สดอีกทุกคนยังอร่อยอ่ะทุกคนจ๋าดูสิเขาใช้เป็นแบบกุ้งแห้งเป็นแบบตัวตัวเลยนะฮะทุกคน สุดยอดจริงๆแล้ววัตถุดิบเขาคุณภาพมากเลยอยากให้ทุกคนมาร้านนี้ให้ได้นะฮะ เดอร์ลอนดอนค่ะถนนแม้นลำลึกนะฮะจะได้ทรงจำเหมือนกับเวลาบางคนน่ะเอะอะก็จะนึกจะไปเชียงใหม่เพราะมันเป็นเส้นทางปลายทางเหนือถูกปะแล้วต่อไปนี้เวลาเราจะลงใต้อะมันผ่านราชบุรีเราก็แวะสิ ถูกปะเป็น destination ในฝันอีกอันหนึ่งก็นั่งรถไฟมาเดินมาร้านเดอร์ลอนดอนได้เลยทุกคนอาป้อนทุกคน น่าทานมากอร่อยมาก อืมสุดยอดทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้อง check out แล้วค่ะ นั่งเพลินโพสต์แล้วก็ลบ memory ชาร์จแบตไปด้วยนะฮะทุกคน เดี๋ยวต้องไปแล้วต้องคิดถึงที่นี่แน่ๆเลย คิดถึงแน่นอนทุกคนจ๋า นะฮะเหมือนมีอยู่มาอยู่บ้านนะฮะนั่งเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลยนี่คือถนน แม้นลำลึกทุกคนจริงๆวันนี้วันที่สามกรกฎาคมนะเราจะต้องมุ่งหน้ารถไฟห้าโมงตอนนี้สี่โมงแล้วค่ะต้องเตรียมตัวทุกคนจ๋าอย่าลืมแวะมานะจ๊ะเมืองน่าอยู่นะจ๊ะนี่ฮะเดอร์ลอนดอนทุกคนจ๋าจริงๆตรงนี้ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาบิ๊กเบนเนาะ โอ้มันเข้ากันนะทุกคนอันนี้เหมือนนาฬิกาบิ๊กเบนแล้วก็นี่เป็นลอนดอนอะไรประมาณนี้เนาะเออมิน่าล่ะโอ้โหเข้าใจคิดร้านมากๆเลยแต่แนวอาหารไทยอีสานนะฮะทุกคน มีขาหมูลอนดอนไก่ย่างลิซ่าตำข้าวโพดไข่เค็มอร่อยมากฉันขอบอกเธออร่อยมาก สุดๆค่ะ นี่มีปงมีโปรนะฮะตกลงเขาเปิดทุกวันเหรอ อ๋อร้านเดอร์ลอนดอนเปิดบริการทุกวันนี่นี่ไงแต่ตรงนั้นเขาเขียนไว้ว่า ปิด วันอังคารจริงๆก็เปิดทุกวันค่ะทุกคนจ๋านี่ นะฮะปรับเวลาใหม่ทุกคนให้ทันกับความต้องการของชาวโลกที่สามารถมาได้อร่อยแซ่บได้ all day ค่ะ นี่ค่ะมาเดอร์อันนี้เป็นมาเดอร์คาเฟ่ส่วนหนึ่งของ เดอร์ลอนดอนนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะต้องคิดถึงทุกคนจ้ะเราไม่อยากออกไปเลยเสียดายเนาะนี่เรามาเอาวันที่เรากำลังจะกลับกรุงเอ่อกลับไปทางใต้ค่ะทุกคน ก็เลยมีเวลานั่งน้อยแต่ก็ไม่น้อยนะฮะ นั่งกันแบบว่าลบมงลบเมมค่ะทุกคนเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนเพราะว่าเครื่องนี้เป็นช่องหลักแต่ต้องใช้ Wi-Fi เวลาจะโพสต์แต่อีกช่องหนึ่งอ่ะฮันโพสต์ได้ทันทีนะฮะฮันจะเป็นช่องของเราจะสบายๆช่องที่เป็นโพสต์ได้เร็วที่สุดนะฮะแล้วก็ลงคลิปได้หลากหลายมากที่สุดในโลกเลยแล้วก็อะไรที่ดีๆเราไม่พลาดแน่นอนนะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศ นี่ เห็นไหมนาฬิกาสวยมากตรงไปทางนั้นก็เป็นถนนคทาธรซึ่งจะไปโลตงโลตัสโรบินสันแต่ถ้ามาทางนี้เนี่ยจะเจอเดอร์ลอนดอนแน่นอนชอบนะ ต้นกระจงปะหูกระจงด่างค่ะทุกคนจ๋า เลิศมากไปเดี๋ยวคนจะมองค่ะทุกคนจ๋าเขินค่ะเราเป็นคนขี้อาย นะฮะ เตรียมเก็บของทุกคนจ๋า